Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกะโมโตครับ
มีคุณผู้ชมนะครับถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับกับเจ้า W220 S280
ครับผม
โทรมาหลายสายเมื่อไหร่คุณก๊อฟจะมีเข้ามา
ครับ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเราขาดตอนในการขายรถรุ่นนี้เนี่ยไปหลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าผมไม่สามารถหาสภาพที่มันพร้อมใช้และสวยแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้จริงๆจริงๆคันนี้เนี่ยอยู่แถวร้านเราอยู่ใกล้ๆเรานี่เองโอ้โหไปติดต่อมากว่าเขาจะขายให้
ใช่ครับผม ครับ
วันนี้จัดให้เลยครับกับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ
ครับ
W220
ครับ
S280 คันนี้ได้ปีเลยนะพี่เบนซ์
ครับ ปี 2002 ฮะ
และจะบอกว่าออปชั่นภายในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าไฟฟ้าหัวหมอนไฟฟ้าเบาะหลังไฟฟ้า
ครับ
ทุกอย่างใช้ได้หมดม่านหลังไฟฟ้ายังอยู่โอ้โห
จัดมาเต็มเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยฮะ
ใช่ และที่สำคัญผมจัดให้คุณผู้ชมในราคาโคตรถูก
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เบนซ์พาไปชมกันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับ W220 นะคุณผู้ชมมาเป็นไงฮะสภาพสวยมากดูจากเลนส์ไฟหน้าดิโอ้โหสวยใสฮะใสมากๆอย่างกับปลาขึ้นจากน้ำเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูสีนะผมบอกนิดนึงสีมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้น
ใสแจ๋ว เล็กน้อยครับผมบอกคุณผู้ชมเลย
ครับไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดเลย
ใช่โดยรวมแล้วสีเขาทั้งคันคุณผู้ชมลองดูดิยังเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่ 90% สวยๆนะฮะเงาๆนะคุณผู้ชมฮะริ้วรอยเล็กน้อยจริงๆนะฮะมาพร้อมแม็กอันนี้เป็นล้อเดิมของเขานะคู่ตัวเขามาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับรถคันนี้ผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ถึงได้ดูฉ่ำขนาดนี้
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาคุณผู้ชมลองดูดิโหคือจริงๆแล้วคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่เขาดูแลนะแล้วก็ สรรเสริญทุกอย่างเนี่ยคือทรวดทรงองค์เอวของเธอเนี่ยโอ้โหคือมันสวยจริงๆนะฮะริ้วรอยนี่ตรงนี้แทบไม่มีเลยคุณผู้ชมดิโอ้โหสรรเสริญคมกริบนะคุณผู้ชมคิ้วโครเมียมนะฮะตัดนะครับเพื่อเสริมบารมีให้ดูหรูดูหล่อนะคุณผู้ชมครับยังอยู่ครบกันจริงๆตั้งแต่หัวจดท้ายเป็นยังไงกันบ้าง
คือต้องบอกก่อนรถคันนี้เป็นรถเถ้าแก่จริงๆครับ
ใช่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับลองมาดูฝั่งซ้ายของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมมาอย่างที่บอกนะเล่นไฟแล้วนี่สวยๆใสๆจริงๆนะทั้งคู่และสีเสือนี่เรียกได้ว่าเงาฉ่ำเพราะว่าอย่างที่เราบอกกันไปแล้วว่าเจ้าของรถเนี่ยเจ้าของเก่านี่เขาได้เคลือบแก้วไว้แล้วนะฮะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะพร้อมใช้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับผมสภาพเดิมๆอย่างนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ไปนะโอ้โหผมว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วขับเดิมๆอย่างนี้ก็หล่อแล้วนะฮะ
ผมต้องบอกเลยรถคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลุคในการดูออร่าในการดูนะดูเสริมบารมีมาก
ครับ
นะฮะขับไปไหนไม่มีอายใครครับดูรวยสุดๆ
ใช่ฮะมันดูหรูดูดีจริงๆนะฮะ
คือมันยังไม่ได้ดูแบบว่าเป็นรถเก่าขนาดนั้นนะ
ใช่ครับคือทรงเขาไม่ได้ตกยุคเลยนะ
ใช่
ทุกอย่างของเขาสวยโครเมียมสวยงามครบนะฮะคุณผู้ชม และผมนิดนึงคือออปชั่นคันนี้จริงๆอยากจะให้ดูนะฮะเขาเป็นประตูดูด
นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะประตูดูดต้องดูดทั้งหมด5 บาน
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
นะ จะเทสให้คุณผู้ชมดู
ดูนะฮะ
1บานครับ
ออปชั่นเขาเรียกได้ว่าจัดเต็มกันจริงๆคันนี้
2บานนะครับ
ต่อมาบ
บานที่3ก็ต้องเป็นบานท้าย
านท้ายนะครับคุณผู้ชมฮะขออนุญาตนิดนึงนี่เพื่อผมเปิดนะครับ ปิดนิดนึง
ดูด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 เรียบร้อยตกใจด้วยไม่ดูด
นี่ดูดแล้ว ดูดแล้ว <laughs> ดูดิดูขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมมาลองดูนี่บานนี่บานที่4โอ้โหเรียกได้ว่าระบบดูดเขาสมบูรณ์จริงๆอ่ะ ปึ๊บ
เรียบร้อย
ครบหมดเลยทั้ง 5 บาน
ครบนะครับ มาดูด้านบั้นท้ายกันนะครับกับเจ้า W220 S280 คันนี้นะครับ
ครับ
ผมต้องบอกเลยไฟท้ายยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก
คือเรียกได้ว่าสวยเลยใสๆจริงๆคือไฟเขาทั้งหน้าและหลังเนี่ยฮะสวยงามมากๆนะฮะสวยกริบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะดูดิตูดเติดเธอโอ้โหสีเสือเงาฉ่ำนะฮะสวยจริงๆนะฮะขอนี้
ใช่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับยาวๆใหญ่ๆแบบนี้
ครับผม ขออนุญาตนะฮะโชว์ห้องเก็บสัมภาระสักนิดนึงนะฮะ แวบโอ้โห โล่งๆสะอาดตานะฮะ
มันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใหญ่มากลงไปนอนได้เลยคุณผู้ชมฮะนี่ขออนุญาตนะดูข้างใต้นิดนึง
สมกับเป็น S Class
แฟบ
นี่
ต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมนะว่าคันนี้นะไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับคุณผู้ชมน้ำมันล้วนจริงๆนะฮะยางอะไหล่ทุกอย่างครบ
แล้ว ใช่ แล้วก็มีเครื่องมืออยู่ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็แม่แรงยังอยู่
ใช่
เรียกได้ว่าครบกันเลยทีเดียว
มาถึงเจ้าขุมพลังคันนี้กันบ้างนะครับ W220 คันนี้นะครับ เครื่องเขาจะเป็น S280 ก็คือ 2,800 ซีซีนะครับ เป็นสูบ V คุณผู้ชม
ได้ V6 นะครับ
ใช่ครับผมคุณผู้ชมลองดูเครื่องดิโอ้โหคือ
อลังการมาก ผมบอกเลย
ใช่เครื่องเขาใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็ห้องเครื่องนี่สวยมากๆเครื่องทุกอย่างสวยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ผมจะให้ดูสายพานสิ ดูสายพานสิ ยังใหม่อยู่เลยนะ
คือ ทุกอย่างผมว่าคันนี้
ดูดิดูดิดูทุกอย่างเนี้ยหมดเลยนะ
ใช่ จริงๆผมว่าทุกอย่างคันนี้นะพร้อมเดินทางไกลเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าคันนี้ไม่เคยแก๊สมาเลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ผมรับประกันเลยฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ ก็คือผมบอกเลยนะถ้าอยากได้รถสวยนะคุณผู้ชมต้องรีบมาดูคันนี้
ครับ ใช่ฮะ
มาทดลองขับก่อนครับ คุณผู้ชมครับมาถึงตอนนี้ผมจะให้ดูนะครับเอกลักษณ์ของเจ้า W220 นะครับต้องมีตัว lifting คุณผู้ชมสังเกตดูดีนะตอนนี้กำลังลงมานะครับ
ครับผม
มันปรับขึ้นสูงต่ำได้นะฮะเผื่อคุณผู้ชมอาจจะต้องหลบเนินหลบอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมค่อยๆลงมาเห็นไหมเห็นจากกล้องไหม พี่เบนซ์ลองเอาขึ้นอีกรอบนึง
โอเคครับกำลังขึ้นครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ เรียกได้ว่าระบบตอนนี้ยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
ใช่ฮะ
เห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินเสียงลมไหม สมบูรณ์สุดๆ
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับผมนะครับจะให้ดูนะครับภายในนะครับแผงประตูนะครับเริ่มจากฝั่งด้านซ้ายก่อนนะฮะคุณผู้ชมลองดูว่าสภาพแผงประตูครับเขาสวยๆนะก็มีริ้วรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะ
เล็กน้อยผมว่าไม่ใช่ริ้วรอยนะมันอาจจะเป็นแค่คราบนิดๆใช
ก็เรียกเป็น คราบดำๆรอยมือหรืออะไรอย่างนี้นะที่เราจับปิดประตูนะคุณผู้ชมนะ
่ นี่นะลายไม้ลายไม้ยังสวยงาม
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นลายไม้หรือผ้า
นี่ใช่
หรือทุกอย่างของเขานะยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะและใช้งานได้นะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตครับเดี๋ยวผมจะเทสกระจกไฟฟ้าครับผม
ฮะ
ลงฮะ เป็นไงฮะคุณผู้ชมขึ้นครับผมโอ้โห ขออนุญาตลงอีกทีครับผมเดี๋ยวจะปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมดูนะครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับไปทางซ้ายครับผม ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
ใช้งานได้ครบนะครับ
เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะฮะต่อมานะคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะดูเบาะคันนี้มากนะฮะคุณผู้ชมเบาะคันนี้ผมบอกเลยว่าคือมันแน่นมากๆนะฮะสภาพสวยแล้วก็เบาะไม่ได้มีขาดเลยนะฮะคุณผู้ชมมาขออนุญาตฮะเทสระบบไฟฟ้าครับผม เดินหน้าฮะ
เดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลังครับ
ถอยครับโอเคเยี่ยมฮะ ยกหน้าครับผมโอเค
พนักพิงครับ เอายกหน้าก่อน
ลง
ยกลงครับ
พนักพิงครับผม
พนักพิงครับ
ครับ ต่อมาหัวหมอนลงครับ
หัวหมอนครับ เอาลงครับ ครบสมบูรณ์นะ
เรียกได้ว่าใช่ระบบไฟฟ้าคันนี้นะสมบูรณ์จริงๆครับผม
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะไปซื้อรถรุ่นนี้ไม่ต้องซื้อที่เราก็ได้ เอาคลิปอันนี้แหละแล้วคุณผู้ชมไปดูว่าระบบเนี่ยมันใช้ได้ทุกจุดหรือเปล่าตามที่ผมบอก
ครับ ใช่ ครับผม
แต่ละจุดถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ เรียบร้อย
โอเคฮะ
หลายตังค์อยู่
ต่อมาคุณผู้ชมฮะดูแดชบอร์ดหน้าหรือคอนโซลหน้านะคุณผู้ชมคอนโซลหน้าเขาลื่นๆสวยๆเลยโหไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะฮะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะช่องแอร์ลายมงลายไม้เขาทุกอย่างนะ perfect นะฮะ เปิดเก็บของหน้าคุณผู้ชมเป็นไงทุกอย่างนี่เป็นของเดิมของเขาเลยนะคุณผู้ชมลองดู
โอ้สวยจริงๆ
เห็นไหมเกียร์เกอร์ทุกอย่างตำแหน่งนะคุณผู้ชมนี่ เป็นไงครับ โอ้โห perfect เก็บของได้วางแก้วได้เก็บเศษเหรียญได้นะครับคุณผู้ชมนี่ไม่พอนี่
โอ้โห
เปิดให้หมดเลยคุณผู้ชม
ครบเลย
ให้ครับ
ที่สำคัญนะผมต้องบอกก่อนเมื่อกี้ผมเห็นพี่เบนซ์เปิดอยู่กล่องปฐมพยาบาล
กล่องปฐมพยาบาลใช่ครับขออนุญาตนะขอโทษทีฮะ
ยังอยู่ นี่ฮะคุณผู้ชม
นี่ แฟบ แล้วก็ ยังไม่เคยใช้งานเลยนะแต่ดีแล้วครับอย่าไปใช้เลยครับผม <laughs> นี่
นี่มีครบนะฮะ
เป็นไงโอ้ครบเลยคุณผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักษารถดีมาก
ใช่ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับมาถึงแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมลองดูฮะเป็นไงฮะสวยไม่แพ้ข้างซ้ายจริงๆนะคุณผู้ชมเดิมๆทุกอย่างนะฮะมีริ้วรอยดำๆนิดหน่อยนะฮะลายรอยมือที่เขาจับ
ก็เป็นคราบมือทั่วไปครับคุณผู้ชมครับตรงนั้นคุณผู้ชมก็ลองไปแก้กันดู
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับไม่ทำให้นะทำให้เยอะแล้ว
แต่คุณผู้ชมลองดูลายมงลายไม้เขาโอ้โหสวยงามเลยเงาๆเลย
นี่ลายไม้นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
ดูนะฮะปุ่มกดทุกอย่าง
ปุ่มเปิ่มทุกอย่างพร้อมใช้งานครับผม
นี่ ตัวเปิดฝากระโปรงก็อยู่ตรงนี้ก็มี
ใช่ฮะ
นะฮะใช้งานได้ปกติ
โอ้โหขออนุญาตฮะ เทสกระจกไฟฟ้าครับผม กระจกไฟฟ้าครับ
เอากระจกไฟฟ้าอยู่นี่เฮ้ย
<laughs> อยู่ฝั่งนู้น
คน test อยู่ไหนเนี่ย
คนเทสหา
อ้าวกดลงครับ
กดได้หน่อย
ลงครับ
ขึ้นครับผม
ขึ้นครับ ขอลงอีกทีครับ
ลงอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าฮะ
กระจกมองข้างนะครับ
กระจกมองข้างไฟฟ้าครับ
ไปไหนครับจะลงจะขึ้นจะลงสักกี่รอบครับเนี่ยเอาลงมา
โอเคกระจกมองข้างไฟฟ้ากดปุ่มให้หน่อยโอเค
นี่นะครับขวาครับ
ครับ
ซ้ายครับ
ครับผม
ขึ้นครับ
ครับ
ลงครับผม
ครับ
โอ้โหเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคนพูดเป็นทั้งคนกดกระจกครบเลย
ต่อมาคุณผู้ชมนะฮะมาดูเบาะนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะเบาะเขายังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับผมมีริ้วรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นก็คือเป็นปกติของสภาพหนังแท้อยู่แล้วนะฮะก็มันไม่ได้แตกนะแต่เขาเรียกว่าเป็นลายรอยย่นมันนะคุณผู้ชมนะพนักพิงนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะรถคันนี้เนี่ยเป็นเบาะแท้ๆ
ใช่
หนังแท้ๆโรงงาน
ใช่ครับผม
ไม่ผ่านการหุ้มไม่ผ่านการทำสีเบาะ
ใช่ ครับผม
คุณผู้ชมก็คิดดูเองว่าคุณผู้ชมได้เบาะที่มันเต็มขนาดนี้
ใช่ต่อมานะขออนุญาตนะฮะเทสระบบไฟฟ้าครับ เดินหน้าฮะ
เดินหน้าครับ
โอเคถอยหลังฮะเยี่ยมไปเลยฮะคุณผู้ชมพนักพิง
งั้นขึ้นกันก็ลงแล้วเนี่ย
ครับ ยกหน้า หัวหมอนขึ้นลงด้วยครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมมาใช้งานกันได้อย่างครบถ้วนจริงๆนะคุณผู้ชมต่อมาที่พวงมาลัย multifunction ของเขานะคุณผู้ชมลองดูคือจริงๆแล้วคันนี้โหผมว่าลายไม้มันเด่นมาก
ใช่
คือและสภาพดีแบบว่า 90% ขึ้นน่ะลายไม้สวยมากจริงๆนะพวงมาลัยเขาสวยนะคุณผู้ชม
พวงมาลัยรู้สึกจะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่เบนซ์
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะคุณผู้ชมนะยืดนะยืดเข้านะครับปึ๊บเป็นไง ลงครับผมหดเข้าไม่ได้ลง
หดเข้า
ขึ้นครับยกขึ้นหน่อยนี่ขึ้นสุดไปแล้วลงนะครับผม คือมันปรับได้ทั้งหมด4ทิศทางครับผมขึ้นลงแล้วก็เข้าออกนะคุณผู้ชมฮะต่อมานิดนึงฮะผมจะให้ดูไมค์คันนี้นะครับไมค์เขาเนี่ยสวยๆใสๆเลยกิ๊บๆเลยนะฮะเลนกระจกเขาสวยใสมากๆนะคุณผู้ชมวิ่งมาเพียง 226,590 กิโลเท่านั้นร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆนะครับยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์เลยครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวากันนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูนะแผงประตูฝั่งด้านขวาของเขานี่สวยๆเลยนะฮะคือหนังหนึ่งทุกอย่างเดิมๆหมดนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ทิมลายไม้ฮะสวยๆไม่มีแตกเลยนะเดี๋ยวผมนิดนึงนี่ลืมคุณดึงเจ๋งป่ะ เก๊เคลียร์บุหรี่เขาไม่พอนี่ที่จุดบุหรี่
นี่ ที่จุด ยังอยู่นะฮะแต่ว่าทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสียบ
ใช่
USB ไป
ใช่ครับใช้เสียบ USB ได้ใช่ฮะแล้วก็ปิดกระเรื่องเข้าไปเท่านั้นขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้านิดนึงครับผม ลื่นๆเลยคุณผู้ชม ลงฮะขึ้นฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะต่อมาอีกหนึ่ง option ที่ผมชอบมากเลยนะคือเบาะหลังเนี่ยเขา
เดี๋ยวก่อนไปเบาะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนมีแอร์เสา
แอร์ตรงเสาใช่ฮะแล้วก็ปรับลมได้นะฮะคุณผู้ชม
แอร์เสาแล้วไปอีกแอร์หนึ่งเลยดีกว่าพี่เบนซ์ก่อนไปเบาะ
อีกแอร์หนึ่งโอเคคุณผู้ชมฮะตรงนี้เห็นไหมคือผมชอบมากๆเลยรถที่มีตู้แอร์หลังนะฮะแล้วก็สามารถปรับความเย็นมันได้นะครับแล้วก็ลมแรงเบานี่ได้นะครับคือไม่ต้องไปแย่งตู้หน้าข้างหน้ากันเลยนะฮะคุณผู้ชม
ก็คือเรียกได้ว่าท่านประธานทั้งหลายผู้บริหารทั้งหลาย
ใช่
แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนครับ
ใช่ครับผมแล้วต่อมาอีก option หนึ่งที่ชอบมากๆคือเบาะหลังเนี่ยเบาะที่เรานั่งเป็นไฟฟ้าสไลด์ได้คุณผู้ชมดู
เดี๋ยวพี่เบนซ์ต้องกระเถิบไปอีก
เห็นไหม ดูนะ
เบาะหลังไฟฟ้านะครับ
ดูดิ คือถ้าคุณอยากจะนอนโอ้สบายเลยคือมันยืดมันรองรับก้นเราได้ดีนะนี่ดูดิ
โอ้โห
อย่างเจ๋งอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ต่อมานี่ไม่ใช่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวผมจะดูฝั่งนี้ด้วยฮะฝั่งซ้ายนี่คุณผู้ชมฮะฝั่งซ้ายนี่ให้ดูจากแผงประตูก่อนฮะแผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะทั้งหมดเลยทั้งคันนะที่4บานนะที่บอกไปนะคุณผู้ชมแล้วก็เกะเขานี่ ปึ๊บ ขออนุญาตยังอยู่และยังใช้ได้แล้วก็ยังครบแล้วก็ตัวจุดบุหรี่ก็ยังอยู่นะคุณผู้ชม
สไลด์ได้
ขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้าครับดู ลื่นเลยคุณผู้ชมมา ปื๊ดเป็นไงบ้างโอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคุณผู้ชมนะที่จะเลื่อนเบาะได้นะคุณผู้ชมลองดูฝั่งนี้นะครับเหมือนกันเช่นกันนี่เป็นไง
สไลด์ออกได้
สไลด์ได้อะแล้วมันทำให้เราสบายเหมือนเราได้นอน
แล้วทีนี้พี่เบนซ์สไลด์ออกแล้วติดขาทำไงดีครับ
ติดขาทำยังไงคุณผู้ชมโอ้โหเบาะหน้าติดขาผมอยากจะทำไงไม่อยากจะนั่งคือข้างหน้าไม่มีใครนั่งนะเราเป็นผู้บริหารเรานั่งหลังเรากดตัวนี้ตัวหนึ่งครับเพื่อปรับเบาะด้านหน้าเดินคุณผู้ชมดู
โอ้โหเฟี้ยว
เดินได้ถอยได้นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยังพับได้อีก
หัวหมอนด้วย
ดูดิ perfect จริง
ผมบอกเลยนั่งสบายอ่ะ
ระดับเราเป็นผู้บริหารเราต้อง control เองได้นะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาที่เบาะนะฮะผมอยากจะให้ดูเบาะนะเบาะเขาเนี่ยไม่ได้มีขาดเลยนะฮะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกนะว่าเบาะมันเป็นหนังแท้ๆนะฮะมีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเบาะไม่ได้ขาดได้ไม่ได้ล่นคุณผู้ชมดูดิทั้งเบาะนั่งนะฮะและพนักพิงเนี่ยค่อนข้างบอกว่าเลยว่าสวยนะคุณผู้ชม
ใช่
นี่ที่ขาดไม่ได้สำหรับผมคือนี่เท้าแขน
เท้าแขน
คุณผู้ชมเวลาเท้าแขนแล้วเราอยากจะเก็บของทำยังไงคุณผู้ชมนี่ก็เปิดมาฮะเก็บของได้อีก แล้วถ้าเรามีน้ำอยากทำไงวางแก้วดิครับคุณนี่ ครบเลย
ออปชั่นแต่ละอย่างเหลือหลาย
ใช่เท่านั้นยังไม่พอผมอยากจะให้มองบนหัวผมจริงๆเลยคุณผู้ชมมาบางทีคนขับนะฮะหัวหมอนเนี่ยเขาบังสายตาเราจะทำยังไงได้บ้างฮะเราก็ล้มหมอนสิครับคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะล้มหมอน
ล้มหมอนเท่านั้นไม่เท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนให้ดูม่านก่อนคุณผู้ชมเห็นม่านไหม ลงได้ด้วย อันเนี้ยคราวนี้คนขับแล้วก็จะสายตาก็จะมองกว้างไกลแล้วจะไม่มีอะไรบังฮะม่านขึ้นนิดนึงเอาหัวหมอนขึ้นด้วยครับ
โอ้โห
หัวหมอนนะฮะขึ้นครับ อันนั้นคุณกดลงนี่ฮะแหมโอเคหัวหมอนก็
กดขึ้น
ปรับขึ้นปรับลงด้วยไฟฟ้านะฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะหัวหมอนไฟฟ้าจากโรงงานเนี่ยคือซ้ายขวา
ครับ ครับ
อันตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้าจากโรงงานนะคุณผู้ชมต้องใช้มือขึ้น
ครับ ใช้มือขึ้นแต่ปรับลงนะฮะกดลงได้นะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าระบบไฟฟ้าคันนี้ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบจริงๆ
ครับ ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า S Class W220 คันนี้นะครับ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่า นั่งสบายมาก
ใช่ฮะ
รถเงียบมาก
แล้วก็ช่วงล่างนิ่มมากๆนะฮะ
ใช่ ผมบอกเลยนี่คือช่วงล่างถุงลม เดิมๆ
ใช่
และไม่มีทรุดไม่มีเอียงไม่มีแตก
นี่ ขับดีเลย
ใช่นี่
ดีมากเลย
ให้คุณผู้ชมดูสภาพข้างในก่อน นะฮะ ดูดิ ทุกอย่างยังใสๆ
ง่ายฮะคือทุกอย่างอย่างที่บอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นลายไม้คอนโซลนะฮะแล้วก็ระบบมงไม้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดทุกอย่าง
โอ้โห
นะฮะคุณผู้ชม
เหลือเชื่อจริงๆคนที่จะเก็บดูแลรถรักษารถได้ขนาดนี้เนี่ยผมบอกว่าไม่ง่ายนะ
ใช่แล้วขับดีมากๆเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหเงียบกริบ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ test เรื่องระบบเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ
test นะฮะคุณผู้ชมฮะ ผมอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่นะครับก็เรากด kick down ไปป๊า
โอ้ย
บเลยมันปิดบอก
โอ้ย
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ยังมันเลยคือ
<laughs>
ด้วยเครื่อง 2.8 อ่ะ
โอ้โห
ดึงอ่ะถึงกับดึงอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะฮะซึ่งสามารถใช้งานได้นะฮะคุณผู้ชม
อ่า
เรากดปุ๊บไฟมันก็จะติดสีส้มนะฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็ยกได้เลยยกค้างไปนะฮะตัวเลขก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม
อ่า
มันก็จะไปนะฮะ
ไหนพี่เบนยกเท้าดูหน่อย
คุณผู้ชมเดี๋ยวลงมา
เรียกได้ว่าระบบยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะเนี่ยเห็นนะ ตัวเลขมันก็จะนับกิโลขึ้นไปป๊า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  ค่อยๆขึ้นไปนะลงก็เราก็เอาลงธรรมดา
นี่เรากำลังขึ้นคอสะพานนะ
หรือว่าแตะเบรกก็มันก็จะปลด cruise control เองอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชม
โอ้โหนิ่มมาก
คือระบบใช้งานได้หมดระบบถุงลมดีอ่ะอันเนี้ย ซึ่งหลายๆคันแล้วหลายๆคันบางทีระบบถุงลมข้างหน้าอาจจะใช้ไม่ได้
ใช่
นะแต่คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้แล้วก็นิดนึงครับตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้โช้คเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเราไม่ได้กดก็คือมันจะเป็นโช้คที่เขาเรียกว่า standard ก็คือนิ่มนะฮะแต่ถ้ากดทีนึงไฟขึ้นดวงหนึ่งก็จะแข็งขึ้นมาปานกลางนะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งโช้คเขาก็จะแข็งขึ้นมา
ก็จะหนึบขึ้น
ใช่ครับผมคือ
ก็คือสำหรับว่าคุณผู้ชม
เป็นโช้คไฟฟ้า
จะวิ่งรถใช้ทางไกลขับเร็วก็ต้องปรับให้มันหนึบขึ้น
ใช่ ใช่ครับผมเข้าโค้งเข้าโค้งอย่างเงี้ยคือคุณเข้าแรงๆได้เลยนะแต่คุณต้องปรับโช้คก่อนนะให้มันแข็งนะเพราะว่าโช้คมันควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมถ้าเราจะปลดออกเราก็กดทีเดียว
ใช่ โอ้โห กลับมาเหมือนเดิม
ปั๊บ กลับมาเหมือนเดิมก็อยู่ในเขาเรียกว่าโหมด standard ของโช้ค
โอ้โหเรียกได้ว่าครบๆกันนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับคุณผู้ชมมาก
คือเอาง่ายๆอ่ะคือเขาใส่ใจในรายละเอียด
ครับ
ดูแลดีช่วงลงช่วงล่างเกียร์เป็นไงบ้างครับพี่เบนซ์
โคตรละดี
โคตรละดีเลย
มากอ่ะมันนิ่มอ่ะ คือไอ้ช่วงเปลี่ยนเกียร์นี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้สึกอยู่แล้วว่ามันคือรถมันค่อนข้างใหม่อะนะ มันก็เลยไม่รู้สึกอยู่แล้วช่วงรอยต่อเกียร์นี่ไม่รู้สึกเลยแต่ว่ามันนิ่มอ่ะมันนิ่มมากๆอ่ะ
โอ้โห คือรถผู้บริหารก็ต้องเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ใช่
นี่ไฟติดนะ
ใช่ครับคุณผู้ชม
เปิดไฟแต่งหน้าเห็นไหมฮะ
เห็นรถติด
เดี๋ยวให้ดูนะไฟแต่งหน้า
นะ
ติดนะฮะ
ครับผม
ติดนะครับโอ้โห
ข้างหน้านี่
ครบข้างหน้า
มา
ข้างหน้าก็ติดนะครับ
ครับผม แล้วคุมข้างหลังนิดนึง
ไหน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 
นี่ข้างหลัง นี่ไงตรงกลางมันติดหมดเลย
อ๋อ ก็คือคุมจากข้างหลังได้
ใช่ครับคุมจากข้างหน้าไปข้างหลัง
โอเค
ปิด ปิด
มี dimmer ด้วยนะฮะ
ใช่
โอ้โห ครบจริงๆเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภายในข้างหลัง
สมบูรณ์แบบ จริงๆใจสั่นอีกแล้ว
ใจสั่นเหมือนกันนะฮะเจอรถสภาพนี้ แต่สั่นไม่ไหวแล้วตอนนี้สั่นเหลือเกินอาทิตย์หนึ่งสั่นหลายคันไม่ไหวแล้วตอนนี้เมียด่าแล้ว
ม่านนะฮะใช้ลงได้ปกติเลยใช่ครับขึ้นลงได้
ม่านเอาลงนะครับ ล้มหัวหมอนหน่อย
หัวหมอนครับ
ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำคุณผู้ชมนะมันจะไม่บังวิสัยทัศน์
เนี่ย
เวลาเราขับรถ
คือดูแล้วกว้างเลยตอนเนี้ยไม่มีอะไรบังเลย
ใช่ โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันจริงๆกินข้าวนครปฐมไหม
ไป
ไปเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ กับเจ้า
ครับ
Mercedes-Benz นะครับ W220
ครับ
S280 คันนี้
ครับผม
ระบบไฟฟ้าออปชั่นทุกอย่างใช้ได้ครบ
ใช่ฮะ
ผมต้องบอกก่อน เราหารถกันมาหลายเดือน
ใช่ครับผม
กว่าจะได้สภาพนี้
ครับ
จัดให้คุณผู้ชมเลยครับ วันนี้จัดให้ราคาโคตรถูก
ครับ
369,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยครับ
ใช่ครับผม
ดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่เบนซ์
ดาวเริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
หรือคุณผู้ชมจะดาวเยอะดาวสูงกว่านี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าดาวน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ